พร้อมแล้วบอก
ตอนตอนขึ้นเนี่ยถ้ามันอัพง่ายนะมันขึ้นสบายอยู่แล้ว
เฮียกูใจเต้นตามเลย แต่มันก็ดูลำไม่ใหญ่เนาะ
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิบอกมึงรอกูด้วยนะมึงรอกูด้วย
เอายัง
เอายังล่ะ
ตั้งกล้องพร้อมยัง
อ๋อ
นับหนึ่งสองไป
เฮ้ยขึ้นง่ายโอ้โห
เฮ้ยแจ๋ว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  ดูแท็กสิบล้อ
เป็นไง
ปล่อยให้มันตรงไปก่อน
หนักไหม
ไม่ว่ะดีเลยนะ
บิดซ้ายบิดขวาไหม
ไม่ไม่กินบอกรอนึงขอรับนะแป๊บนึง
โหไปสูงนะ
เนี่ยคนกับน้ำมองเห็นปะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ
เฮียกินลม เอาให้ดีนะ
โอ้ยมันอัพง่ายปีกมันใหญ่
เล็ง
เนี่ยปล่อยเลยนะ
เออ เอากินขวากินขวาเล็งไปเล็ง
กิน
ไอ้ร่อนดี
ไป ขวา ขวาพี่ ขวา สี่ ลองพลิกขวาให้ลำตรง นี่ไปขวาอยู่แล้วพี่
ไอ้เหี้ยหัวหัว
อย่าเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นเฮียเอาให้เสร็จก่อนมีก้อนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย เอียงเอียงสุดในหัวแม่งจะดิ่งเลย
ไอ้เฮียซีจีได้เลยกินขวาอยู่ สองสามสี่
ทำไมเฮียต้องตะพลิกอย่างนั้นล่ะ
มองยากไง
อย่าไปไกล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 
มองไม่ค่อยเห็นเหรอ มันไปไกลอ่ะ
บินระยะ ป่าที่ผมบินพอ
เรากินอยู่
อยู่ขวาใช่ไหมขวา เฮียนี่ บินได้ละ
ก็บอกแล้วปีกมันใหญ่ อีพีสองมันน่าจะขึ้นง่าย ดูขนาดยังอยู่บนรันเวย์
เฮียไกลไปย้อนกลับย้อนกลับมา
หน้ามันจะลอยขึ้นเองเลย
ขอลมพัดหน่อย
นี่ตอนขึ้นนี่ก็สวย
กูอยากจะกระโดดกอดเฮียจังเลยว่ะ มึงอย่าเพิ่งกอดกูได้ไหม เฮียลงแบบเทพเลยนะ
<laughs> นะเลี้ยวมาเลยเนี่ย
หายหายกินยัง
เดี๋ยวไปไกล
หายนะหายไหม
เดี๋ยวดูรอดูรอบ
สองนาทีครึ่งแล้วเว้ย
นิ่งนะ โอเคนะเดี๋ยวขึ้นฟ้าก่อน
ไป กินฟ้าไปนิดนึงดับขวาหน่อย
สองทีนะ พอรู้เรื่อง ซี จี หัวได้นะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ดูดู
แม่งเลี้ยวให้จะแข่งดีจังเลยว่ะเหี้ยเลี้ยวคมกว่าไอ้ที่จริง
โอ้โห
เออเวลาอัพมันก็หงายเลยเนาะ
ลงเลยนะ
ลงไงท้ายอยู่ไหนล้อกูอะ เปิดแฟลชลงนะนะเปิดแฟลชลงนะ
เปิดดีเหี้ย
อย่าเพิ่งรีบเปิดดิโหทั้งล้อทั้งแฟบ
ล้อเปิดแล้ว นะเปิดล้อแล้วอาการไงบ้าง โอ้ยเปิดแฟลชปุ๊บไม่อุ้มขึ้นเลยใช่ไหม ลงแบบ เอฟ สิบแปดเลย อาการเนี้ย เป็นไงสูงไหม นะ ดับเครื่องลง
เยี่ยมมาลงให้ตรงหน้านะ ไปไกลกว่านั้นแล้วยาวเลย
เร่งมาเร่งมา เร่งมาเร่งมา ออกขวา
ได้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 
ออกขวาไว้ออกขวา
โอ้ยสุดยอด
ไปไหนอยู่เนี่ย
แจ๋ว